สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เจจู
เจจูที่ฮีโอแทอู ม้าแดงม้าขาว
เย่
สี่สาวค่ะจาก สุราษฎร์ธานี
ดูรอบๆนะดูรอบ
หมุนรอบๆดูรอบๆดูหน่อยนะคะ
ๆเพื่อนๆ เย้
หิมะตกแล้วแต่ยังยังไม่หนามาก เราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเห็นชัดเจน
มาแปดถึงเสียงเสียง
เรามาดูความประทับใจของเพื่อนๆเรากัน เดี๋ยว เอา มันเปลี่ยนกล้องหลังไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปเขียวเลย
หนาวมาก
พี่ขวัญปีนี้ประทับใจไหมคะ กว่าจะผ่านตอมมาได้ อันนี้ง่ายสุดอ่ะอันนี้พี่ขวัญติดตอมอ่ะพี่ไม่ใช่ติดตอมอดิโดนเข้าห้องเย็นแต่โดนคำถามง่ายสุด
ประสบการณ์ค่ะ
สองคนนี้รินกับพี่หนูดีรอดค่ะ แต่อันนี้เจอคำถามเยอะมาก แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวให้ฉัน
เจอกันสถานีต่อไปจ้า
เจอกันสถานีต่อไป